รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับเสาร์จะย้ายนะครับเตรียมรับความเปลี่ยนแปลงครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปสำหรับท่านที่ชอบการเสี่ยงทายนะครับมีไพ่สวยๆรออยู่ท้ายคลิปนะครับอย่างไรก็ติดตามกันให้ถึงช่วงนั้นนะครับผมครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับโอ้จริงๆก็พอพ้นเดือนที่แล้วมานี้หลายๆอย่างก็โล่งขึ้นแต่พอยิ่งผ่านนะฮะวันที่ห้ากุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ยนะฮะโอ้โหเรียกว่าเหมือนฟ้าเป็นใจกันเลยทีเดียวนะครับอารมณ์อะไรนี่มันก็ดูเข้าที่เข้าทางไปหมดครับจะเป็นจังหวะที่ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยโอ้โหเคลื่อนเข้าสู่จังหวะตำแหน่งที่ดีมากๆนะครับแล้วก็การเข้าไปมีการควบรวมนะฮะกับดาวที่เป็นคู่สมพลคู่ธาตุอะไรเนี่ยมันก็ทำให้แบบ สิ่งที่ท่านตั้งใจสิ่งที่ท่านมาดหมายเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่เรียกได้ว่าลงตัวแล้วก็ไปได้เร็วมากนะฮะดังนั้นเนี่ยจะทำอะไรนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะฮะเร่งมือทำกันเลยได้เลยเนี่ยฮะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของปีเลยนะฮะสำหรับปีรอบปีนี้เลยก็ว่าได้นะฮะเป็นจังหวะเป็นตำแหน่งที่ดาวประจำตัวเนี่ยนะฮะอยู่ทั้งในภพการงานแล้วก็อยู่ในภพลาภผลนะฮะไปร่วมเรือนกันกับดาวพฤหัสนี่ความสำเร็จนะฮะของลาภผลนี่เรียกได้ว่าอืม มันได้บ้านได้รถกันเลยทีเดียวนะครับนะฮะทำเรื่องได้ฮะทำแล้วสำเร็จนะใครปลูกใครสร้างใครทำอะไรมามาถึงจุดนี้นะลงตัวละอย่างน้อยที่สุดในส่วนของตัวเองเนี่ยนะฮะทำได้แล้วถามว่าเหนื่อยไหมโอ้โหบอกได้เลยเหนื่อยนะครับอังคารทับลัคนาอยู่ตอนนี้นะฮะแต่ว่าเป็นราชาโชคครับถึงเหนื่อยก็ยังได้สิ่งต่างๆที่ตัวเองนั้นนะ มาดหมายไว้นะครับมาดหมายไว้ทีนี้เนี่ยไอการที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะฮะแน่นอนครับดาวมฤตยูเนี่ยก็ <laughs> รอจะย้ายไปทับลัคนานั่นเองนะครับก็หลังจากที่ได้พักนะฮะเนื่องจากดาวมฤตยูถอยหลังกลับมาอยู่ในภพวินาศอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยยังไงก็ยังเบาไปเยอะนะฮะแต่ว่าทีนี้พอกลับมาทับลัคนาเที่ยวนี้เนี่ยก็จะอยู่ไปยาวถึงหกปีนะฮะดังนั้นเนี่ยความเปลี่ยนแปลงหรือความอะไรไม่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 นิ่งอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นต่อตัวของท่านเนี่ยต้องบอกว่าตัวของท่านเลยนะเพราะว่ามันทับลักอยู่นะฮะมันก็จะค่อนข้างมีพอสมควรดังนั้นตอนนี้ช่วงนี้มีอะไรที่เรียกว่าทำได้ทำได้ดีรีบทำนะฮะรีบทำเพราะว่า ดาวมฤตยูก็กำลังจะย้ายในประมาณต้นเดือนหน้านี่แหละฮะต้นเดือนถัดไปนะฮะก็ดังนั้นเนี่ยแหมผมบอกได้เลยว่าอยากให้ช่วงเวลาอย่างเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันอยู่ยาวไปสักราวๆ สามสี่ เดือนห้าเดือนหกเดือนอะไรเงี้ยแต่คือ มัน <laughs> มันยาวไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะมันถึงมันจะยาวไม่ได้ขนาดนั้นแต่มันได้มันดีดีเกินขนาดจริงๆดังนั้น จัดการนะฮะทำอะไรได้ทำไปนะฮะเร่งมือทำเข้าการเจรจาการต่อรองการอะไรต่างๆที่เราจะไปคุยไปทำเรื่องอะไรต่างๆที่มันจะต้องใช้การพูดการคุยการเจรจาต่อรองรีบๆทำนะฮะรีบๆทำช่วงนี้จังหวะดีมากๆนะฮะจังหวะดีมากๆจริงๆต่อไปถึงช่วงต้นเดือนหน้าแหละครับนะฮะแต่พอช่วงต้นเดือนหน้าแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นจังหวะที่เสานะฮะที่ <laughs> รอจังหวะจะย้ายเนี่ยเขาก็จะเตรียมขยับแล้วเนี่ยพอเสาขยับเนี่ยบอกได้เลยนะครับอืมว่ากันง่ายๆนะเสาขยับย้ายที่นี่พีนี่เรียกว่าแผ่นดินก็สะเทือนได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเขาเป็น ดาวใหญ่นะครับดาวใหญ่นะฮะการย้ายเข้ามานะครับถ้าถามว่ายังมีข้อดีอยู่ไหมยังมีข้อดีนะฮะยังมีข้อดีอย่าลืมนะฮะว่าเสานั้นนะเป็นเจ้าเรือนภพสุภะนะฮะสุภะมาร่วมอยู่นะฮะกับภพ กัมมะนะฮะก็คือการงานโดยตรงดังนั้นเนี่ยเรื่องของการงานเรื่องของอะไรต่างๆยังไปได้ดีฮะยังไปได้ดีเพียงแต่ว่าความเหนื่อยเนี่ยผมเองก็บอกเลยเลยว่าความเหนื่อยในแบบของดาวเสาร์เนี่ยมันเยอะนะมันเยอะอยู่ทีเดียวนะฮะแต่ถามว่าดีไหมดีอยู่นะฮะแต่เหนื่อยเยอะไหมเหนื่อยเยอะแล้วประกอบกับว่าใน ช่วงเดือนถัดไปเนี่ยอีกเนี่ยนะฮะก็ดาวพฤหัสเองนะฮะซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพลาภะเนี่ยก็จะมีการขยับย้ายด้วยเหมือนกันดังนั้นเนี่ยความเปลี่ยนแปลงจะสูงมากดังนั้นนะถามว่าชาวลัคนาราศีพฤษภต้องเตรียมตัว กับอะไรบ้างต้องเตรียมตัวรับความเปลี่ยนแปลงครับต้องเตรียมตัวรับความเปลี่ยนแปลงเพราะความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน นะฮะซึ่งเกี่ยวข้องกับลาภผลดังนั้นเนี่ยหากเราสามารถปรับตัวได้ไวปรับตัวได้เร็วเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะได้รับผลดีจากความเปลี่ยนแปลงนี้อยู่ได้ตลอดฮะไม่ฝืนครับไม่ฝืน ปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงแล้วผลดีผลได้ของท่านยังคงมีและได้อยู่อย่างต่อเนื่องครับ ครับก็จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่ในการเสี่ยงทายนะครับก็มีคำถามมีปัญหาอะไรอยู่ในใจนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับเลือกไพ่มาหนึ่งกองจากกองทั้งสี่นะครับตัวผมเองก็จะเป็นตัวแทนเปิดให้คำพยากรณ์นะครับก็จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเอาเรามาตั้งจิตอธิษฐานกันนะครับเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับโอ้วันนี้บ้านช่องไม่ต้องอยู่แล้วครับอย่างนี้ต้องออกไปนะฮะเขาเรียกว่าต้องมีจังหวะที่ต้องออกไปพบปะผู้คนนะครับออกไปพบปะสังสรรค์ออกไปพูดคุยเรื่องราวสมดุลของเรื่องราวอะไรต่างๆที่ท่านได้ทำมาเนี่ยมันถึงจุดที่เรียกได้ว่าสามารถที่จะไปพูดคุยไปเจรจาไปต่อรองกันได้แล้วนะฮะวันนี้ไม่ใช่ไปมือเปล่านะครับมาดก็ดีนะครับทีมงานก็จัดว่าโอ้โห อุ่นเขาเรียกอะไร มันแน่นหนานะทางนี้เราจะไปพูดคุยไปต่อรองไปทำอะไรต่างๆเนี่ยนะควรทำนะฮะอันนี้จังหวะนี้ไม่ควรเก็บตัวเลยแหละออกไปจัดการนะครับเรื่องราวอะไรต่างๆที่จะต้องใช้การเจรจาใช้การต่อรองนะครับเรียกได้ว่าฝีปากของท่านในตอนนี้ประสบการณ์ของท่านในตอนนี้เนี่ยมันรวมลงถึงจุดที่เรียกได้ว่าใช้ออกได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวนะครับอ่านะไม่ต้องอายนะครับไม่ต้องอายช่วงนี้ออกไปลุยได้เลยออกไปลุยได้เลยรวบรวมความกล้ารวบรวมความมั่นใจออกไปท้าทายกับสิ่งต่างๆได้เลยครับผมครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับอืมแม่เอ๋ย <laughs> ภาระอาจจะดูรุงรังไปนิดนึงนะครับแต่ว่าแม่ความแข็งแกร่งนี่เรียกได้ว่าไม่เป็นรองใครจริงๆนะครับบอกได้เลยนะครับว่าสิ่งที่ท่านคิดว่าตัวท่านจะไม่ไหวเนี่ยผมบอกได้เลยท่านสู้ไหว ท่านสู้ไหวแต่มันก็แหมอย่างว่าแหละครับมันก็ดูนะ อึดอัดนิดนึงนะครับเพราะว่าภาระนะในที่ท่านแบกรับไว้อยู่เนี่ยแต่เชื่อเถอะครับว่าท่านแข็งแกร่งพอเชื่อเถอะครับว่าท่านสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับนะดูจากความมันดูจากภาพแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสู้ไหว สู้ไหวความแข็งแกร่งนี่ไม่เป็นรองใครนะครับแต่ความรู้สึกในใจเนี่ยมันก็คงมีบ้างแหละครับธรรมดาแล้วก็คนเรานะแหมนะจะให้มันแบบรู้สึกว่ามีภาระแล้วมันโล่งๆใจมันก็ไม่ใช่แต่แข็งแกร่งพอครับแข็งแกร่งพอข้างในนี่ยังมีตัวเสริมอะไรอีกหลายๆอย่างที่ท่านเองก็ยังไม่รู้เป็นพลังแฝงอยู่เดินหน้าไปได้ครับผ่านไปได้ สำหรับท่านที่ไปกองที่สามนะครับโอ้อันนี้นี่ยัง ยังออกไปทางวางแผนอยู่เลยนะครับคุณคิดนะครับคุณคิดโอ้โหคิดเยอะฮะไอ้คิดเยอะมันก็ดีนะฮะมันก็เรียกได้ว่าเขาเรียกว่าคิดเยอะก็พลาดน้อยคิดน้อยก็พลาดมากนะฮะดังนั้นเนี่ยแต่ถ้าคิดนานไปมันก็อาจจะเสียโอกาสได้นะครับดังนั้นเนี่ยการคิดอ่านหรือการจะทำอะไรเนี่ยก็คงจะต้องดูจังหวะให้เหมาะสมนะครับดูจังหวะให้พอดีพอดีนะครับไม่เขาเรียกว่าบางอย่างเนี่ยส่วนผสมของมันต้องอย่าให้ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับ ดีครับรอบคอบดีนะฮะรอบคอบดีเพราะว่าผมเชื่อว่าการที่ท่านจะเอ่ยเอื้อนวจีวาจาออกมาเนี่ยก็คงจะเป็นคำที่เรียกว่าท่านคิดไว้ดีแล้วนะฮะการที่เราคิดก่อนพูดนะครับคิดก่อนทำนะครับย่อมนำมาซึ่งความสำเร็จได้ดังนั้นเนี่ยโอเคเมื่อคิดไถ่ แบบไต่ตรองไถ่ถ้วนแล้วก็ไปลุยกันเลยครับนะขอให้ความสำเร็จจงเป็นของท่านครับผม สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองสุดท้ายนะครับมาเป็นหัวหน้าเขานะฮะเป็นหัวหน้าเขานะครับก็ต้องอย่างนี้แหละครับเป็นหัวหน้าเขานะครับก็ต้องเป็นเด่นนะครับต้องอยู่แถวหน้านะฮะต้องต้องเรียกว่าไงเป็นหน้าเป็นตาของทีมนะครับแน่นอนนะฮะการเป็นคนเด่นการเป็นคนที่จะต้องนำเขาเนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายนะฮะมามันก็ต้องมันก็ต้องเด่นกว่าลูกทีมมันเนาะนะเอ้าแต่ไม่เป็นไรครับคือสิ่งที่เราจ่ายไปเนี่ยมันก็เหมือนกับการลงทุนอย่างหนึ่งฮะมันไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยหรอกครับผมว่าบางทีนะฮะบางท่านอาจจะมองว่าโอ้โหทำไมต้องสิ้นเปลืองขนาดนั้นมันเป็นการลงทุนครับภาพลักษณ์ก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะฮะดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าก็ ลงกันให้เหมาะสมนะฮะลงกันให้ในที่ในจังหวะที่มันเหมาะควรเพราะว่าภาพนะฮะมันก็เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าขายได้นะครับนะฮะลักษณะต่างๆที่มันจะปรากฏออกมาจากภาพนี่แหละครับจะทำให้ตัวท่านได้รับผลประโยชน์ได้รับความสำเร็จนั่นเองครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับก็เรียกได้ว่าจัดได้ใส่เต็มนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับก็จะได้รับนะฮะอย่างอย่างที่เรียกได้ว่า เป็นไปตามที่ตัวท่านเองคาดนะดาวประจำตัวนะอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับโอ้โหในจังหวะที่ดาวเป็นศุกร์เป็นมหาอุดเนี่ยนะครับโอ้ยคือที่สุดแล้วจริงๆพลังมาล้นเหลือพลังมากันอย่างแบบว่าชนิดที่เรียกได้ว่าไม่มีอะไรมาขวางกั้นความสำเร็จของชาวลัคนาราศีพฤษภได้อย่างแน่นอนครับผม